คืนนั้นเรานอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง จู่ๆก็ได้ยินเสียง เคาะ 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 เบาๆที่ประตู ตอนนั้นเป็นเวลาตีสามพอดี ตัวเย็นวาบ เราค่อยๆลุกจากเตียง เดินไปที่ประตูอย่างช้าๆ มือสั่นเทา จับลูกบิดไว้แน่น ใคร ใครอยู่ตรงนั้น เราถามออกไป เสียงสั่นๆ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เคาะ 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 เร็วขึ้นกว่าเดิม เราตัดสินใจเปิดประตู ภาพที่เห็นทำเอาแทบช็อก ไม่มีใคร แต่ที่พื้นหน้าประตูมีรอยเท้าเปื้อนโคลน เป็นรอยเท้าเด็ก เล็กๆ เต็มไปหมด เราค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองตามรอยเท้าเหล่านั้น มันหายเข้าไปในความมืดมิด ไม่มีใครรู้ว่าใครมาเคาะประตู แต่รู้แน่ๆว่าไม่ใช่คน และมันยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ รอเวลา